ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ธาตุไฟเป็นยังไงบ้างคะ Six of Cups นะคะ หรือว่าเป็นไพ่หกถ้วย Energy ของหกถ้วยเนี่ย เวลาที่เราคุยกันหรือว่าดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็จะเป็นในเชิงของการที่ว่ามีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ วนเวียนกลับเข้ามานะคะ มีการคืนดีกันนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในช่วงเริ่มต้นก็นั่นหมายความว่าก็คือการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีการให้และได้รับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่างคนต่างรู้สึก appreciate กับในสิ่งที่แต่ละคนได้รับนะคะ จากอีกฝ่ายนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ details กันนะคะว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะธาตุไฟ Tower นะคะ Wheel อืมฉันมองว่าสำหรับในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้นะคะธาตุไฟมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆที่ว่าจะมีการติดต่อกลับมานะคะ อย่างกระทันหันนะคะ ของใครบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก ที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นการกลับมาแบบกระทันหัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะงงๆ มันทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลย คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้คุยกันยาวนานแล้วนะคะ ห้าเดือน หกเดือน ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้คุยกันความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปนาน เพราะฉะนั้นพอได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนึงเนี่ยก็มีความตกใจมีความช็อกอยู่นะคะว่าจู่ๆคนคนนี้วนกลับมาในชีวิตของเราอีกครั้งได้ยังไง ทั้งๆที่บางคนอ่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะไปได้ดีแล้วด้วยซ้ำนะคะ เกี่ยวกับชีวิต ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตเดินทางในชีวิตของตัวเองแล้ว แต่ว่าก็ยังมีการเนี่ยแหละค่ะวนเวียนกลับวนเวียนกันกลับมาอยู่นะคะ Energy ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ สองสัปดาห์ตรงนี้ ธาตุไฟตัวคุณเองดูจะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า การกลับมาคุยกับคนคนนี้มีสองความรู้สึกนะคะในในมุมมองของคุณ ความรู้สึกแรกเลยเนี่ยก็คือว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกจริงๆก็ดีใจนะกับการที่คนคนนี้กลับเข้ามา แต่อีกในมุมนึงคุณก็มีความรู้สึกว่าพอได้กลับมาคุยกันอีกครั้งอะเรื่องราวในอดีตหรือแผลในอดีตมันก็กลับมาแบบตอกย้ำความรู้สึกของคุณอีกนะคะ ในส่วนของเขาคนนั้นของคุณนะคะที่กลับเข้ามาในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ เขาดูเป็นคนที่ เหมือนจริงๆเขาเองก็พยายามในการที่จะรู้เรื่องราวของคุณมาตลอดนะคะ อยากจะตัดใจจากคุณแต่ว่าก็ยังไม่สามารถในการที่จะตัดใจจากคุณได้จริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองก็ติดตามเรื่องราวของคุณมาตลอด แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เขามีความรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับการที่เขาจะทักทายกลับมาคุยกับคุณแล้ว เขาก็เลยมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เขากลับเข้ามาในแบบที่ว่า เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นน่ะ อืม ถ้าสมมติว่าในอดีตที่ผ่านมานะ คนคนนี้เขา เอ่อ เคย ทำอะไรที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ รักสนุกอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดจะผูกพันอะไรกับใคร ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาโตมากขึ้น เขากลับมาในเวอร์ชันที่ดีมากขึ้นนะคะ อยากที่จะ เอ่อ มีความรักแบบจริงๆจังๆ หรือว่าอยากทำอะไรบางอย่างให้มันดูเป็นชิ้นเป็นอัน อยากมีความรักจริงๆกับใครสักคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองอ่ะ ก็จะมีทั้งความรู้สึกที่ว่าใจหนึ่งก็ appreciate กับการที่เขาเติบโตมากขึ้น แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ยังมีความกังวลอยู่กับเรื่องราวในอดีตของเขา นั่นหมายความว่าในอดีตคนคนนี้อาจจะเคยทำอะไรที่แบบไม่ค่อยน่ารักกับคุณจริงๆอะนะคะ ดูซิว่า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ธาตุไฟเหมือนคุณโดน จีบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากคนเดิมๆที่คุณเคยเห็นหน้าค่าตา เขากลับมาในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น มี empathy มากขึ้น จากก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนแข็งๆอะนะคะ เป็นคนอีโก้สูง แล้วก็ไม่ได้มองอะไร ไม่ได้สนใจอะไรใครมากในเรื่องของความรู้สึกหรือในเรื่องของจิตใจ แต่ว่าในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มี empathy มากขึ้น นึกถึงใจของคนอื่นมากขึ้น นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาเองดูพร้อมในการที่จะมีความรักมากขึ้น ตัวเขาเองนะคะ ถามว่าเขาจะ take action ยังไงกับคุณซิดว่าการกลับมาในครั้งนี้เขากลับมาเพราะว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆอะ เขาเคยพยายามในการที่จะตัดใจจากคุณแล้วนะ แต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ยังติดอยู่ในใจของเขาอยู่ หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาสิ่งดีๆที่คุณเคยทำ เรื่องราวดีๆที่คุณเคยทำมันไม่เคยจางหายไปจากใจเขาได้เลยจริงๆ ต่อให้จะไม่ได้คุยกันเขายังมีการนึกถึงเรื่องของคุณตลอดนะคะ ถามว่าแล้วตัวคุณเองจะ take action ยังไงกับเขาคิดว่าคุณจะยังลังเลอยู่นะว่าคุณจะยังไงจะกลับไปดีไม่กลับไปดีจะคุยกับเขาดีไหมหรืออะไรยังไง แต่ที่แน่ๆความรู้สึกดีๆของคุณอะมันจะเกิดขึ้นจากการที่ตัวเขาเองเนี่ยพยายามในการที่จะทำดีหรือว่าพยายามในการที่จะเข้าหาคุณ บางคนอาจจะยังแบบสับสนไม่แน่ใจในอดีตเขาทำแบบนั้นแบบนี้กับเรานะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในปัจจุบันตัวเขาเองก็ดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นความสับสนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น ตัวคุณเอง ค่อนข้างลังเลไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อเขาดีไหม คือควรเชื่อในสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ หรือว่าควรจะเอาแบบเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยทำกับเรามาประกอบในการตัดสินใจดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะยังสับสนอยู่ต่อไปนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าในอดีตที่เขาเคยทำไว้มันก็แย่จริงๆอะ แต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่เขาทำอะมันก็ดีจริงๆ energy ที่เขาอะให้คุณอะแล้วก็คุณรู้สึกกับเขาอะมีทั้งสองแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบว่า The Sun แล้วก็ The Moon มีทั้งมืดที่สุดและสว่างที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าลังเลแล้วก็แบบไม่แน่ใจนะคะ กับความรู้สึกที่จะมีให้กับคนคนนี้หรือว่ามุมมองที่คุณจะมองคนคนนี้นะคะ Outcome ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟมีการกลับมาอย่างกระทันหันของใครบางคนจริงๆ เขาต่อสู้นะคะ เพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์ยังคงไปต่อได้ ตัวคุณเองอาจจะยังไม่สามารถในการที่จะตัดสินใจได้ในสองสัปดาห์ตรงนี้หรอกค่ะว่าคุณอยากจะเชื่อหรือคุณไม่อยากจะเชื่อนะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่น้อยอยู่นะสองสัปดาห์นะคะ ก็ไม่แปลกถ้าสมมติว่าตัวคุณเองจะยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าคุณก็จะ อืมพยายามในการที่จะโฟกัสนะคะในความสัมพันธ์หรือว่าอย่างน้อยๆคุณก็อาจจะแอบพิจารณาความรู้สึกของตัวเอง คุณจะค่อยๆเรียนรู้คนคนนี้ไปใหม่เหมือนเป็นการที่ได้กลับมาค่อยๆเรียนรู้ศึกษาอะไรกันใหม่อะนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในแบบของมันความรู้สึกไม่มั่นใจจะมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยที่โดดเด่นเลยคือตัวคุณเองเนี่ยจะมีความรู้สึก ช็อกแน่ๆที่มีคนคนนี้กลับมาในช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ